สวัสดีพี่น้องครับผม ทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ ตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทำการแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับผม อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเบิร์ดขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับผม ขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดมื้ออื่นนะพี่น้องครับผม สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหน้างานนะครับผม มื้อนี้มีขายบองตอด้วยเด้อพี่น้อง วันนี้มีไลฟ์ขายบองตอด้วยนะครับผม ปักหมุดแล้วครับผม พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดมีวันพรุ่งนี้นะครับผม มื้อนี้บ่มีกลุ่มปิด พี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ารับชมกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้นะครับผม สามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม บัตรกลุ่มปิดราคา 158 บาทพี่น้อง ไลฟ์วันที่ 8 ที่ 9 นะครับผม บัตรราคา 158 บาทเท่านั้นนะครับผม มื้อนี้ครับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทำการแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับผม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม แม่ได้รับแล้ว ได้ทานแล้วอร่อยค่ะ เดี๋ยวหมดแม่สั่งใหม่ ขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นจะมีการขายบองตอเหมือนเดิมนะครับผม อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับผม พระเอกโอ๊ตเฮาก็ออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผม ตอนนี้อีพ่ออีแม่เฮาออกมานั่งสาดนั่งเสื่อนะครับผม ถ่าเบิ่งหมอร้องหมอลำคืนนี้นะครับผม การแสดงเต็มรูปแบบคืนนี้นะครับผม บัตรหน้างานผู้ใหญ่ 120 บาท เด็ก 60 บาทเท่านั้นเด้อ บัตรหน้างานผู้ใหญ่ 120 เด็กน้อย 60 บาทพี่น้อง อย่าลืมเดินทางมาให้กำลังแรงใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีพี่อ้อนนะครับผม สวัสดีพี่อ้อนนะครับผม สวัสดีพี่อ้อนด้วยนะครับผม นี่บรรยากาศหน้าฮ้านพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเฮากำลังซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผม นี่พี่น้อง ผู้จัดการใหญ่ก็มาแล้วนะครับผม ผู้จัดการใหญ่ก็มาแล้วนะครับผม จะมีการขายบองตอพร้อมพี่น้อง สวัสดีจ้าลูก สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับผม นี่พี่น้อง ฮ้านบองตอพี่น้อง บองตอกำลังจะเปิดร้านนะจ๊ะ เนี่ยพระเอกโอ๊ตพี่น้อง พระเอกโอ๊ตกลับมาแล้วเด้อ เข้ารอแล้วจ้า ขอบพระคุณนะครับผม ครับผม อันนี้มาขายหยังเนาะ บองตอเหมือนเดิมพี่น้อง นี่นะครับ ครับผม นะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของบูธเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม เครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผม แล้วก็สบู่อาบน้ำฟอเล่นะครับผม นี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผม นี่ ลมแฮงครับวันนี้ ลมแฮงแต่เว็นเลย <laughs> ลมแรงมากนะครับผมอันนี้เป็นวูดเครื่องสบู่น้ำฟอเล่นะครับผมมื้อนี้ก็มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกพี่น้องคือเก่าแล้วครับผมสวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเร่นะครับผมสีสีสีกลิ่นหอมทุกสีหอมทุกกลิ่นพี่น้องมาตามกันได้หลายได้อพี่น้องเด้อหน้างานบัตรหน้างานขวดละ99 บาทพี่น้องจากปกติราคา139เราไม่ขายนะครับผมมาขายหน้างานหมอลำเสียงหกขวดละ99 บาทขวดบักใหญ่เลยพี่น้องใส่ได้เป็นเดือนนะครับผมนี่คือสบู่น้ำฟอเล่นะครับผม ลอกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเร่นะครับผมหันมาทางนี้พี่น้องจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเนจีริงนะครับผมขวดละ10 บาทพี่น้องหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นและก็ร้านค้าร้านขายทั่วประเทศได้เลยนะครับผมผู้ใดที่ง่วงหลับพี่น้อง นั่งหาวเหงานอนพี่น้องครับผมบ่มีเหี่ยวบ่มีแห้งพี่น้องก็กินได้เลยพี่น้องครับขวดหนึ่งพี่น้องเด้อขวดละ10 บาทพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างเด้อครับผมซื้อแล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดพรุ่งนี้นะครับผมบัตรราคา158 บาทบัตรกลุ่มปิดราคา158 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อบัตรกลุ่มปิดราคา158 บาทไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะครับผมไลฟ์วันที่8กับวันที่9พี่น้องไลฟ์สดวันที่8กับวันที่9นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบื้องหลังฮ้านครับผม เดี๋ยวบาเบิร์พาพี่น้องย่างเลาะเบื้อง หลังเวทีนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปด้านหลังเวทีกันนะครับผม สวัสดีครับลูกเสียงไพเราะมากขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีค่ะแอดเบิร์ดชมอยู่ยโสธรค่ะ ยโสธรสัญญาณชัดเจนไหมครับผม สัญญาณชัดเจนบ่ครับผมยโสธรสวัสดีพี่น้องทางยโสนะครับผมเสวายูเดอร์อุทุมพรบ้านคอยมาเด้อครับผมขอให้วิกแตกเด้อจ้าลูกๆขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีนะครับผมไฟแสงสีเสียงจอ LED พร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเฮ้าพี่น้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมเครื่องดนตรีกำลังติดตั้งพี่น้องวันนี้เรื่องอะไรคะได้ยินแว่วๆว่าลำเรื่องอรชรนะครับผมได้ยินมาแว่วๆว่าลำเรื่องอรชรพี่น้องแต่ว่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงบอเดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ้าเบิร์ดหาหมองปีนเขา เทิงห่านอยู่พี่น้องฝั่งนี้ไปบ่ได้พี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นหลุมพี่น้องฝั่งนี้จะเป็นหลุมพี่น้องไปบ่ได้นะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเดี๋ยวบาเบิร์ดปีนจะเข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวขอเนี่ยพี่น้องแป๊บหนึ่งครับผมปีนขึ้นห้านก่อนพี่น้องห้านกระสูงสูงพี่น้อง นะครับผม ห้านสูงแห้งพี่น้องนี่ครับผม เข้าไปรอแล้วจ้าบ่าวเบิร์ดขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ซื้อแบบเหมาเหมารายเดือนไว้แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องทางบ้านนะครับผม FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงหกนพศกรสู้กูสู้คนครับข้างๆไว้ที่นี่เป็นรางรถไฟที่พี่น้อง เป็นรางรถไฟนะครับผมติดรางรถไฟเลยพี่น้องมื้อนี้นะครับผมคืนนี้ครับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับผมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจครับกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวงนกพงศกรครับสุดยอดคอนเสิร์ตและวงต่อก่อนทำนองขอนแก่นปีกายเข้ามาแล้วพี่น้องปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องบอกเลยว่าผลงานในปีนี้อลังการกว่าปีกายแบบ 300% มากพี่น้อง
โอเคเซตต้าสองโอเคครับเซตต้าสองมาแล้วครับ
ม่วนแฮงพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องครับผมห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างานผู้ใหญ่120 บาทเด็กน้อย60 บาทเท่านั้นนะครับผม แม่ดูอยู่บาเลนจ้าสวัสดีแม่ทั้งบาเลนครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมบัตรเหมาเข้าลิงก์ยังไงคะกดลิงก์เลยนะครับผมแล้วก็แจ้งได้เลยครับผมว่าขอซื้อแบบเหมานะครับผมขอนแก่นด้วยจ้า บองต้อขวดเท่าไหร่
อ่า เพอร์เฟคชั่นมาแล้ว
ขวดเท่าไหร่เนาะพี่น้อง
เซตต้าหนึ่งมาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่น้องย่างรอเบื้องหลังห่านครับผมพี่น้องบองต่อพี่น้องซื้ออันละจักบาทครับผม บ่าวเบิร์ดลืมเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะล่ำเรื่องงามตาค่ะแอด นี่พี่น้องบรรยากาศหนาหานเฮาอีพอยแม่กำลังลังเขาหนาหานพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับผมพี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียงอย่าลืมเดินทางมาให้การแรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อยโสธรชัดเจนจ้าจากอำเภอมหาชนะชัยมาเที่ยวงาน มาลัยเข้าตอกเด้อจ้ามืออื่นงานเริ่มมือแรกครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวเบิร์ดปังๆขอบพระคุณนะครับผมวันนี้หน้างานบัตรเท่าไหร่ครับบัตรผู้ใหญ่120ครับผมบัตรเด็กน้อย60 บาทเด้อพุ่นนะพี่น้อง กำลังลังเขามาเลยพี่น้องคนพี่น้องอุทุมพรกำลังลังเขามานะครับผม99ขวดละ99ครับพี่น้องครับผมอย่าลืมไปตามกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอีกจักน้อยนะครับผมน่าจะมีการไลฟ์สดทางเพจพ่อค้านกพงศกรนะครับผมจะไลฟ์ขายบองต้อแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยู่หน้างานย่างไปที่โบเลยเด้อจักน้อยนะครับผมจะเริ่มขายบองต่อพี่น้อง
โอเคโอเคครับ
นะครับผม
เบสซ้ายมาแล้วครับ
บัตรเข้างานเท่าไหร่ลูกผู้ใหญ่
ดนตรีมาครบทุกชิ้นแล้วอาจารย์ท่านพร้อมแล้ว
120 นะครับผมเด็กน้อย60 บาทครับผม
เรียนมาเลยได้ครับเด้อ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหลังฮ้านนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมตอนนี้ทีมงานเขากำลังแต่งหน้าแต่งตานี่พี่น้อง อันนี้เป็นป้ายงานนะครับผมขอเชิญเที่ยวชมงานบุญเดือน3ณวัดสระกำแพงใหญ่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผมระหว่างวันที่4ถึง10นะครับผมมือว่านนี่เสกโลโซพี่น้องมือนี่หมอลำเสียงนกพงศกรมืออื่นนะครับผมเป็นอายของหัวหน้านกพงศกรนะครับผมหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยนะครับผมแล้วก็อีสานนครศิลป์ปิดท้ายด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมมือนี้นะครับผมถึงคิวแล้วของลูกหลานหมอลำเสียงของนกพงศกรครับที่จะส่งมอบความสุขพี่น้องตอนในค่ำคืนนี้เด้อบัตรหน้างานผู้ใหญ่120 บาทบัตรเด็กน้อย60 บาทอย่าลืมใหม่กันล่างใจกันได้พี่น้องครับผมวัดสักกระแพงใหญ่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผมปังมากเสียงผมขอบพระคุณนะครับผมบ่าวเบิร์ดพรุ่งนี้เจอกันที่ถาวรเฉลิมพระเกียรติเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมบุรีรัมย์เด้อพี่น้องบุรีรัมย์มืออื่นเจอกันเด้อครับผม สวัสดีครับ ดูข้างนอกค่ะ เครื่องเสียงสุดยอดครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม 99 สูงมา 60 บาท ขอบพระคุณนะครับผมปังมากเสียงไม่หกขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อความมาความแพงจากพี่จากน้องทางบ้านนะครับผมหล่นหลามแห้งพี่น้องครับผมลูกหลานเห็นแล้วก็อุ่นใจพี่น้องครับผมขอบพระคุณความรักความเมตตาด้วยครับผมจากพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนเพลงของศิลปินลูกหลานหมอลำเสียงนพศกรสู้หม่องสู้บอลกันแล้วกันครับผม นี่ด้านหลังเวทีนะครับผมเต้นศิลปินเขากับยุงสีพี่น้องอยู่แบบจุ่มๆกันพี่น้องนี่แหละครับผมอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมเป็นบริเวณด้านหลังเวทีพี่น้อง เป็นถนนนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์ศิลปินยาวๆนะครับผมวันนี้มีไลฟ์สดใช่ไหมพรุ่งนี้ครับผมมึนจะมีไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วรับชมมืออื่นก็มือฮื้อพี่น้องไลฟ์สดวันที่ 8 กับวันที่ 9 นะครับผมไลฟ์สดวันที่ 8 กับวันที่9เด้อมืออื่นบ่มีไลฟ์เอ้ยมือนี้บ่มีไลฟ์สดครับพี่น้องครับผมแม่แชร์แล้วค่ะจากสุราษฎร์สวัสดีพี่น้องทางสุราษฎร์นะครับผมสวัสดีจ้าบาเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นร้านข้าวยายสาพี่น้องร้านข้าวยายสานะครับผมทางนี้